มาเห็นอีดำสภาพนี้ผมบอกเลยว่าน้ำตาผมสิไหลครับ เบิ่งจากหน้าอีหนูน้อยก็ได้ครับ ยืนช็อกไปเลย แล้วหลังจากนั้นประมาณเดือนกว่าๆทางอู่เพิ่นก็นัดให้พวกผมมารับรถครับ แต่ก่อนที่สิรับรถเฮาต้อง test เบิ่งก่อนเด้ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไปไสมาไสก็มีทุกคนถามว่าน้องโมดอีดำแล้วไป เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตให้ฟังครับพี่น้อง ผมย่างมาฮอดผมเห็นประตูสีขาว ผมก็ช็อกคือยังอีหนูน้อยเลยครับ ทางอู่เพิ่นก็ถอดชิ้นส่วนไปซ่อมนะครับพวกผมเห็นท่าถอดแล้วพวกผมเห็นใจบ่ดีกว่าเก่าอีกครับ อันที่กองอยู่นี่เป็นประตูเก่าเด้ครับที่ว่าถูกตำนั่นล่ะครับ ทางอู่เพิ่นก็เปลี่ยนประตูให้เฮาใหม่เลยครับ อันนั้นส่วนกระจังหน้าบ่ได้เปลี่ยนเด้อครับ แต่ว่าถอดชิ้นส่วนออกมาเพราะว่าเพิ่นต้องเช็คหลายอย่างในนั้นครับ ผมกับอีหนูน้อยเคยเห็นตั้งแต่ตอนมันสภาพปกติบ่เคยเห็นตอนมันถอดชิ้นส่วนจักเที่ยมื้อนั้นอีหนูน้อยน้ำตาโหงเฮ็ดหน้าบูดบักคักครับ ในตอนที่ผมถ่ายอยู่นี่ทางพี่พนักงานเพิ่นก็อธิบายว่าอยู่ในขั้นตอนการขึ้นรูป แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดสีครับ มันก็ต้องเฮ็ดสีให้เท่ากันเนาะครับ เพราะว่ารถเฮามันก็ใช้งานไปโดนแล้ว หลังจากนั้นผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆทางอู่เพิ่นก็โทรมาบอกว่าให้มารับรถเด้อรถแล้วแล้วว่าคั่นผมกับอีหนูน้อยดีใจบักคักครับแบบคิดฮอดบักคักเลยเด้ครับคันผู้ใดฮักรถนี่สิเข้าใจพวกผมเลยส่ำลูกผู้หนึ่งอะแต่เฮาบ่มีรถไปเฮาก็เลยต้องขี่อีฟีโน่ไปบัดนี้คันได้กลับคืนมาก็ต้องมาถามกันอีกว่าผู้ใดสิเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ถามว่าขี่ไปไกลบ่ก็บ่ไกลมากครับประมาณจักยี่สิบกว่าโลนี่แหละครับแต่ด้วยความที่เฮาขี่อีฟีโน่เฮาต้องขี่ใจเย็นๆนี่ครับมันขี่แฮงบ่ได้ครับมาฮอดแล้วถอดหมวกกันน็อกออกโอ้ยอีหนูน้อยหัวเปียกบักคักผมนึกว่าแม่นงัวน้อยออกใหม่บุ่นละเห็นรถเราแบบใจฟูครับแต่ก่อนที่สิรับรถพวกผมก็สิตรวจรอบคันเลยครับว่ามันมีหม่องใดผิดปกติแน่หรือว่ามีหม่องใดที่ยังบ่ทันได้ซ่อมเพื่อว่ามันมีนั่นนะเฮาก็ต้องแบบเช็คละเอียดจักหน่อยเช็ครอบคอบจักหน่อยเพราะว่าเฮาจังบ่ได้เสียเวลามาที่หลังอีกครับหลังจากที่ย่างเบิ่งรอบๆคันแล้วก็มีอยู่ครับตรงประตูนะครับตรงขอบกระจกข้างบนมันสิมีรอยแบบฉีกขาดของพลาสติกไหมครับตรงนี้ประตูเก่าผมมันบ่มีเด้ครับมันเป็นแบบเรียบๆไปเลยแล้วตรงล้อนี่ก็ยังมีรอยขูดอยู่ตรงนี้มันน่าจะขูดกับมอไซค์อ้ายเพิ่นนะครับแต่ว่ามันเป็นรอยลึกเลยเด้ครับแล้วจุกอันนี้ก็หายไปอันนึงครับกับมีรอยขูดตรงข้างล่างอีกนิดนึงครับอันนี้เขาเอิ้นหยังนะครับตรงอ่ะซุ้มล้อตรงนี้มันกะพันแน่นๆครับมันเหมือนมันอ้าปากได้อะครับคันเฮาเอาออกไปขี่แล้วบัดนี้มันตกหลุมเดี๋ยวมันสิอ้าใหญ่กว่าเก่าครับผมกับอีน้อยก็ต้องเบิ่งซอยกันครับคันจุดใดแปลกตานี่พวกผมสิรู้ทันทีเลยเพราะว่าพวกผมซ่อมรถอยู่ตลอดครับแล้วก็สิมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งที่มันเป็นรอยหม่องฉีกขาดที่ว่าเปิดประตูบ่ได้นะครับมันติดหม่องนี้ล่ะบาดนี้พอถ้าเฮาเห็นแล้วเฮาก็มาคุยกันกับทางอู่ครับว่ามันมีจุดใดแน่ที่ว่าอยากให้เพิ่นแก้มื้อนี้ผมไปนี่ทางอู่เพิ่นก็เว้าดีอยู่นะครับเพิ่นก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวสิแก้ให้เด้อแต่อะไรบางส่วนก็อาจจะต้องสั่งแล้วก็ต้องรอจักหน่อยเพิ่นว่าพอได้เบิ่งรอบนอกเรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็ถึงเวลา test รถครับอันนี้ผู้ใดเคยมีประสบการณ์เนี่ยครับพวงมาลัยมันสิมีเสียงครับคือตอนที่มือตำน่ะอ้ายเราตำใส่ล้อหน้าผมเลยบาดนี้พอเราตำปุ๊บพวงมาลัยผมนี่แข็งโป๊กเลยครับเหมือนมันสิเลี้ยวบ่ได้เลยครับตอนนั้นคือผมต้องพยายามใส่แฮงดึงพวงมาลัยเข้าข้างทางครับผมรู้นะตอนนั้นเลยว่าพวงมาลัยน่าจะมีปัญหาแท้ตอนแรกว่าสิเอิ้นรถยกมาคืนนั้นเลยแต่ว่าทางพี่ตำรวจให้เอารถไปโรงพักก่อนผมก็เลยค่อยๆขี่ตอดเข้าไปในโรงพักนั่นแหละครับตามที่พี่น้องเห็นคลิปก่อนหน้านี้เลยบาดนี้ตอนที่ผม test ผมก็สิมา test กับอ้ายช่างนำเด้ครับเฮาก็สิแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่ามันเป็นจั่งใดความรู้สึกเป็นจั่งใดแน่หลังจากที่ผมขี่ผมก็ว่ามันขี่ได้อยู่ครับแต่ว่ามันพวงมาลัยมันก็ยังมีเสียงอยู่จากนั้นผมก็เปลี่ยนให้อ้ายช่างไปลองขับเบิ่งครับว่ารู้สึกว่ามีอาการคือผมบ่ ในระหว่างนั้นผมก็พยายามเบิ่งจุดอื่นไปนำพี่น้องครับรถไผไผก็ฮักครับ ผมก็เตรียมใจมาในระดับหนึ่งแล้ว แต่สิ่งที่ผมคาดหวังก็คืออยากให้มันกลับคืนมาสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่สิเป็นไปได้ สรุปแล้วมื้อนี้ผมก็บ่ได้รับรถกลับเด้อครับ ผมก็ให้ทางอู่เพิ่นเฮ็ดต่ออีกครับ ทางพนักงานเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจัดการให้บ่ต้องเป็นห่วงเด้อว่าคั่นบาดนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับอีน้อยยกหมวกกันน็อกขึ้น <laughs> ช็อกอีกแล้วครับพี่น้องเอาปื๊ดเบิ่งเอาโตบักใหญ่เอาไปเทสรถแค่แป๊บเดียวกลับคืนมามันมาอยู่ในหมวกกันน็อกได้จังไดเอาอิหนูน้อยบอกว่าเห็นแล้วขนคิงลุกวาบบัดนึง ผมยังสิบ่ตัดสินหรือว่าให้คะแนนอู่เด้อครับเพราะว่าผมสิให้โอกาสเพิ่นเฮ็ดให้แล้วก่อนพอถ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วผมยังสิมาว่ากันอีกเที่ยหนึงครับขี่กลับคืนมายังทันได้ฮอดห้องอยู่ครับมีคนบอกว่าหิวข้าวหิวข้าวแบบใดน้อมาซื้อปลาหมึกย่างอิหนูน้อยบอกว่าเห็นแล้วอยากกินว่าคั่นสงสัยสิหิวหนักครับเพราะว่ามื้อนี้ซื้อบักหลายอย่างเลยเทิงปลาหมึกเทิงไส้กรอกเทิงปิ้งไก่เทิงบักเงาะโอ้จักว่าขนมหวานยังอีกเต็มไปเบิดพูดล่ะครับปิ้งไก่ปิ้งบักใหญ่เด้ครับปิ้งละสิบห้าบาทเองอิหนูน้อยว่าพอแต่ได้กินของแซ่บๆก็คือเก่าล่ะครับยกโป้ very good.